พร้อมไหมครับ อ่ะแบมพูดถึงคอลเลคชันของวันนี้เลยค่ะที่ Uniqlo กับ Marimekko มา collab กันอีกครั้ง
ค่ะก็จริงๆ ปีนี้ถือว่าเป็นปีคอลเลกชันที่ 3 แล้วของ Uniqlo กับ Marimekko นะคะ แต่เป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่บามาชอบที่สุด เพราะว่าบามาทุกปีมันจะเฝ้ารอแล้วก็ตั้งตารอ
อ่า
Uniqlo บอกว่าคอลเลกชันปีใหม่อ่ะบอกว่าช่วง Fall Winter เขาจะออกอะไรมานะคะ แล้วพอปีนี้เป็น collab แบบนี้รู้สึกว่าชอบมาก เพราะว่า inspiration เขาอ่ะเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่บำชอบบำชอบไป trekking ชอบไปเดินป่า ชอบต้นไม้เนี่ยค่ะ แล้วเขาธีมเขาอ่ะคือ sunrise to sunset ก็คือจะมีทั้งเซตเป็นสีสดใส สีส้ม สีครีม แล้วก็จะเป็น sunset ที่เป็นแบบว่าโซนที่บำเลือกใส่วันนี้ค่ะ คือเป็นแบบสีกรม สีดำอะไรแบบนี้จะดู mystery นิดนึง ก็เลยรู้สึกว่าเป็นคอลเลกชันที่ประทับใจมากๆเลย
แสดงว่าคอลเลคชันนี้มันก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของแบมเลย
ตอบโจทย์มากค่ะ เพราะว่าทุกๆ ปีเนี่ยเราก็จะช้อปปิ้ง Uniqlo อยู่แล้ว มันเป็น must have item เนอะแล้วด้วยความที่ดีไซน์เขา timeless มากๆ คือใส่ทุกปีก็ได้
อ่า
แล้วเป็น match กับอะไรก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าปีนี้เพิ่มพิเศษคือมีdetail เป็นลายสี่ลายที่เขาเลือกขึ้นมาของ Marimekko ที่เป็นลายที่เป็น signature ของเขาเหมือนกัน อย่างลายที่บำใส่อันนี้คือลาย Bumblebee ค่ะ ทุกคนต้องสังเกตนิดนึงเขาจะมีแบบว่าผึ้งตัวน้อยแอบซ่อนอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ยังมีความแบบ timeless ยังมีความเบาของ Uniqlo ผสานเข้าไปก็เลยรู้สึกว่าเออตอบโจทย์ชีวิตอะชอบน่ารักอยากใส่เลยวันนี้บินเลย
ถ้าจะให้แนะนำกับคนที่อยากจะลองแต่งตัวสไตล์แบบนี้ดูบางคนก็เอ๊ะจะจิบจับยังไงมันจะเข้าง่าย
ค่ะ
Uniqlo เขาจับไว้ให้แล้วมันยังไงได้
ใช่คือเขาคิดมาให้แล้ว คือเขาจะมีแบบว่า matching ไว้ให้ทุกคนเลือกอยู่แล้วนะคะ ใครที่แบบว่าไม่อยากเลือกเองเนี่ย ก็สามารถไปช้อปปิ้งคอลเลกชันเริ่มพรุ่งนี้นะคะ ก็อาจจะเห็นแบบรูปของแบมกับยะอยู่ในนั้น แบบว่าดูว่าเฮ้ยแบบว่าเรา match มาให้แล้วทุกคนชอบลุคแบบไหนนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นคนชอบ mix and match เองสนุกสนุกเองเนี่ย ก็สามารถที่จะเลือกอย่างสมมติเลือกสเวตเตอร์ตัวนี้ไป match กับ
อ่า
outfit ตัวอื่นที่ทุกคนมีอยู่แล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าความที่เขาเรียบง่ายแบบเนี้ยมันก็สามารถที่จะ mix and match ได้ง่าย แล้วก็สามารถสนุกได้มากขึ้นเพิ่มสีสันให้ตัวเองได้เลยแบบเป็นในแบบที่ตัวเองอยากเป็นได้เลย
แสดงว่าเราก็เล็งไว้หลายชิ้นเหมือนกันหรือทุกชิ้นเลย
อันไหนไม่เล็งมั่งดีกว่า
อ่ะให้ฝากเลยค่ะว่าไม่ว่าแฟนๆไม่ควรพลาดคอลเลคชันนี้ของ Uniqlo กับ Marimekko ยังไงเพราะอะไร
ค่ะก็จริงๆ ทุกคอลเลกชันอ่ะของทั้ง Marimekko แล้วก็ Uniqlo เนี่ยจะบอกว่าทุกคนไม่ควรพลาดอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าให้เลือกเนี่ยหนึ่งคอลเลกชันในหน้าหนาวปีนี้เนี่ยผมก็มองว่า UNIQLO X Marimekko Fall Winter 2024 ปีนี้เป็น must have item แบบหลายตัวมากด้วยความที่แบบ คือลวดลายโดดเด่นหนึ่ง แล้วก็ธีมคือน่าสนใจ แล้วก็สามารถ mix and match ได้หลายลุคเพราะเขาคิดมาให้แล้ว accessories ก็น่ารักมากนี่ อันนี้แล้วก็มีกระเป๋าที่แบบบรรจุของได้เยอะมากทุกคน
อ่า
อันนั้นเป็นหนึ่งใน must have item เลยทุกคนต้องมีนะคะ แล้วก็คือคอลเลกชันเนี้ยพิเศษจริงๆ อยากให้ทุกคนเริ่มไปกดเข้า wish list ได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญคือถ้าช็อปพรุ่งนี้ก็สามารถมาร่วมสนุกมาทำ candle กันได้พรุ่งนี้ที่บูธที่นี่ด้วยนะคะที่ Central World ค่ะด้วยค่ะ
อัปเดตตอนนี้นะเนาะ เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ชีวิตยังวุ่นวายอยู่ไหมหรือว่าพอมีเวลาได้พักแล้วงานก็ดูยังเข้ามาต่อเนื่องเลย
ค่ะก็ชีวิตเหรอช่วงนี้งานก็ยังมีเพราะว่าเรียกได้ว่ายังทำหลายอย่างอยู่เพราะว่าตอนนี้ทำเพลงอยู่ค่ะกำลังจะ
อ่า
launch แล้วเดือนหน้าอีกไม่นานฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะเพิ่งถ่าย MV ไปฝากติดตามด้วยว่าจะได้แขกรับเชิญมาเป็นใครค่ะ
อันตอนนี้เราดูเดินสายเกี่ยวกับเพลงยาวๆเลยไหมพี่แบม
เป็นเรียกได้ว่าลองดูละกันว่าแบบเหมือนเราลองแสดงแล้วเราชอบอยากรู้ว่าเราจะชอบเพลงด้วยไหมเนี่ยค่ะก็เปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วก็ลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังอยู่ใน
อ่า
process เพราะว่าเพลงยังไม่ launch เนาะแล้วก็แบบว่า มันยังมีอีกหลายขั้นตอนมากๆเดี๋ยวจะต้องมี fan meet มีนู่นมีนี่อีกอะไรเงี้ยก็อาจจะฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะ
อ่า แล้ว spoil ได้ไหมว่าแบมกับเพลงที่ออกมามันจะเป็นสไตล์ไหนอย่างงี้
ก็เป็น อาจจะเป็นสไตล์ที่ทุกคนคาดไม่ถึงก็ได้
เออ
แต่ว่าก็จะยังมีความสดใสยังมีความขี้เล่นใน part ที่แบบว่าทุกคนยังเห็นบำอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็จะใส่ความเป็นตัวเองมีเนื้อบาง
เออ อ่า
part ที่บำเขียนเองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบละกันแบบว่าฝากทุกคนด้วยค่ะอีกไม่นานเกินรอ
พอลองทำแล้วเราชอบด้านนี้ของตัวเองไหมคะ
ชอบนะคะรู้สึกว่ามันเป็นการที่เราได้เข้าสู่วงการแบบ artist เต็มตัวได้เป็นศิลปินได้นั่งคลุกกับตัวเองได้ดึงความคิดดึงประสบการณ์ในชีวิตตัวเองออกมาใช้ก็รู้สึกว่า เป็นอีกหนึ่ง part ที่ไม่เคยทำได้ลอง explore ก็รู้สึกว่า ถ้าไปมันน่าจะไปได้อีกเยอะเลยค่ะถ้ามีอะไรให้ทำอีกเยอะเลย
ที่บอกว่าให้รอลุ้นว่าใครจะเป็นพระเอก MV เหรอ
ใช่
มันจะว้าวหรือเปล่าเธอ spoil มาอย่างนี้
พระเอกหรือเปล่านะ
เออเอ๊ะหรือว่า
เพราะว่าเรา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหรือจะไม่ใช่นะ
ต้องรอลุ้นต้องรอลุ้นไม่นานเกินรอ
แสดงว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่หลายคนจะแบบเอ้ยเลยใช่ไหม
ก็ไม่รู้สินะ
คนแถวๆนี้หรือเปล่านะ
ก็ไม่รู้สินะ
ก็คือเป็น process ที่เดือนหน้าน่าจะได้เห็นกัน
ใช่ค่ะน่าจะอีก2 วีคประมาณนี้แหละไม่นานเกินรอ
เอาจริงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากๆเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่บำทำแบบได้ทำเพลงของตัวเองแล้วก็แบบว่าได้คิด mood ทุกอย่างได้ทำงานร่วมกับผู้กำกับอะไรเงี้ยคือเรามี say ในผลงานชิ้นนี้เยอะมากๆค่ะก็รู้สึกว่าตื่นเต้นว่าแบบทุกคนจะชอบไหมแบบการที่เราได้เข้ามา
เออเออ
control หลายๆอย่างเองอะไรเงี้ยค่ะก็ลุ้นไปกับตัวเองนี่แหละลุ้นไปกับทุกคนลุ้นไปกับ
เออ
กดดันบ้างไหมคะ
ค่ะ กดดัน กดดันค่ะกดดันมากว่าแบบ
อ่ะ
ช่วงนี้แบบปลายปีแล้ว festival ก็เยอะแล้วก็แบบว่าทุกคนก็ไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยแบบก็กดดันเหมือนกันแต่ก็รู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้ว feedback จะออกมาเป็นยังไงก็ ถือว่าเป็นบทเรียนที่ดีค่ะก็รอ
ในส่วนของพระละครบ้าง
เนี่ย
เรายังจะได้เห็นคุณแบมบนจอละครบนจอแก้วอยู่ไหม
เร็วๆอ่า
ก็ต้นปีค่ะต้นปีมีน่าจะ on เรื่องนึงรักหักหลังถ่ายจบไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะแล้วก็คิดว่ากลางๆปีอาจจะมีอีกเรื่องนึงที่ตอนนี้ถ่ายอยู่ ค่ะแบบว่าใกล้เร่งปิดกล้องอยู่ค่ะถ้าแบบว่าถ่ายเสร็จก็อาจจะมีคิว on คิดว่าปีหน้านะคะ ใช่ก็ปีหน้าจะมีถ่ายอีกเรื่องหนึ่งอยู่ค่ะกับทางช่องสาม
บท อ๋อแสดงว่างานละครก็มีวางคิวไปแผนๆไว้อยู่แล้ว
ก็ยังมีอยู่ใช่ค่ะ
มันเป็นบทที่จะแตกต่างจากเดิมไหมคะหรือว่าก็จะยังไง
แตกต่างเลยทุกเรื่องแตกต่างกันไม่มีเรื่องไหนซ้ำกันเลยค่ะอย่างเรื่องที่จะเรื่องรักหักหลังเนี่ยก็จะเห็นแบบว่าเป็นตัวละครที่จี๊ดจ๊าดขึ้นมามีปากมีเสียงมากขึ้นมีสีสันมีความมั่นใจในตัวเองในเวอร์ชั่น
กลับ
2024 มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็อย่าหยิกกันแรงนะคะ
แบบนี้เราแอบทักไว้ล่วงหน้าแสดงว่าต้องไม่ธรรมดาเรื่องนี้
คือเราจะเปลี่ยนร้ายเลยเหรอ
ก็รู้เรื่องอยู่
ร้ายไหมร้ายไหมหรือว่าแค่จี๊ดจ๊าดเฉย
ต้องไปติดตามค่ะต้องไปติดตามเพราะว่าในเรื่องมันก็จะแบบ เป็นบทที่เรียกได้ว่าหักมุมหลายหักมากเลยอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามไม่อยาก spoil
คิดว่ารอบนี้ความสวยเราจะสร้างเรื่องอีกไหม
อืม ตอนขวัญฤทัยเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะสร้างเรื่องอะไรค่ะ ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันบอกไม่ได้
แต่ว่าความร้ายอาจจะสร้างเรื่องหรือเปล่ารอบนี้
ก็หวังว่าจะไม่
โอเคนะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้ยถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะ นะคะ อันนี้นะอันนี้นะคะ1 2 3ขอบคุณค่ะขอบคุณนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนี้ด้วยนะขอบคุณนะ ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แล้วกันไปที่บนได้ไหม เออ ถ้าข้างล่างเสร็จอะไรอ่ะ จะวนแบบขึ้นถึง step
แบงค์คะตรงนี้นะ